พยากรณ์อากาศประจำวันที่ 19 เมษายน ปี 2564 และก่อนจะไปรับชมกันนั้น อยากจะขอกำลังใจเล็กๆน้อยๆจากคุณผู้ชม ช่วยกดไลค์และ Subscribe ติดตาม Channel ว่ากันว่าไว้ด้วยนะครับ เมื่อพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยครับ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุย และแบ่งปันข่าวสารสภาพอากาศในแต่ละจังหวัดที่คุณผู้ชมอาศัยอยู่กันด้วยนะครับ ลักษณะอากาศทั่วไป พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณความกดอากาศสูงที่ได้พัดเข้ามาทางบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก และภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล จึงทำให้บริเวณดังกล่าวมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้น โดยมีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตก รวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ โดยลักษณะเช่นนี้จะทำให้ฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวระมัดระวังอันตรายจากพายุฤดูร้อน รวมถึงฟ้าผ่าที่จะเกิดขึ้นไว้ด้วย ทั้งนี้เนื่องจากบริเวณความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลาง ที่ได้พัดเข้ามาจากประเทศจีน ได้แผ่ลงมาปกคลุมทางบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย และทะเลจีนใต้ ส่งผลทำให้มีลมใต้ และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้ เข้ามาปกคลุมทางบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนเข้าปกคลุมทางบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลางตอนบน และสำหรับทะเลอันดามันและภาคใต้ มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดปกคลุมทำให้ภาคใต้ มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ และสำหรับฝุ่นละอองขนาดเล็ก ในระยะนี้ประเทศไทยตอนบนมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้น ทำให้การสะสมของฝุ่นละอองและหมอกควันน้อยลง พยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทยตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกาของวันนี้ ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคเหนือมีพายุฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง โดยมีลมกระโชกแรงและมีลูกเห็บตกในบางพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย ลำพูน ลำปาง พะเยา น่าน แพร่ ตาก สุโขทัย อุตรดิตถ์ พิษณุโลก กำแพงเพชร พิจิตร และเพชรบูรณ์ โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุด อยู่ที่ 20 องศาถึง 24 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 30 องศาถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ มีพายุฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ กับมีฝนตกหนักถึงหนักมากในบางแห่ง โดยจะมีลมกระโชกแรง และลูกเห็บตกอาจมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ ส่วนมาก บริเวณจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี โดยจะมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 22 องศา ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 องศา ถึง 35 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง มีพายุฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรง และมีลูกเห็บตกในบางแห่ง ส่วนมาก บริเวณจังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท พระนครศรีอยุธยา สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 14 องศา ถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 องศา ถึง 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีพายุฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 25 องศา ถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 32 องศา ถึง 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา และยะลา โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 24 องศาถึง 25 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 องศาถึง 36 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง 40% ของพื้นที่ ส่วนมาก บริเวณจังหวัดระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 23 องศาถึง 26 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 31 องศาถึง 33 องศาเซลเซียส ลมใต้ ความเร็ว 15 ถึง 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ทะเลจะมีคลื่นสูง 1-2 เมตร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล มีพายุฝนฟ้าคะนอง 30% ของพื้นที่ กับมีลมกระโชกแรงในบางแห่ง โดยมีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 15 องศาถึง 27 องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 33 องศาถึง 35 องศาเซลเซียส ลมใต้ ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ออกประกาศวันที่ 19 เมษายน ปี 2564 เวลา 5 นาฬิกา เป็นไงกันบ้างครับ ถูกใจกันหรือเปล่า ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ติดตามช anel ว่ากันว่าด้วยนะครับ ถ้าหากใครอยากให้ทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องอะไร ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยไว้ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับ แล้วถ้าเกิดผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ว่ากันว่า Channel คนไทย สาระแปลกใหม่แบบจัดเต็ม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ